สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับครูออยนะคะ ในรายวิชาวิทยาการคำนวณ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็มาเจอกับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ ในใบกิจกรรมที่ หกจุดสาม ชื่อใบกิจกรรมว่าจ้าวลมกรดค่ะ คำชี้แจงค่ะบอกว่าจากข้อมูลนะคะ การเปรียบเทียบความเร็วในการวิ่งของเพื่อนสี่คนค่ะ ให้นักเรียนนะคะตอบคำถามต่อไปนี้ อันนี้ก็คือเพื่อนๆสี่คนนะคะ ก็จะมี A มี B นะคะ มี C แล้วก็มี D นะคะ โดยจะมีเงื่อนไขว่า A นะคะ จะวิ่งเร็วกว่า B D จะวิ่งช้ากว่า B A จะวิ่งช้ากว่า C ค่ะ ซึ่งคุณครูก็จะสร้างเป็นเพื่อนนะคะ ก็จะมี A นะคะ มี B มี C นะคะ แล้วก็มี D ค่ะ ทีนี้เราก็มาดูในเงื่อนไขว่าเขาบอกว่ายังไงบ้างนะคะ อันนี้นะคะบอกว่า A เนี่ยวิ่งเร็วกว่า B เพราะฉะนั้นเราก็มาที่ A กับ B นะคะ คุณครูก็จะมาเขียนเป็นลักษณะของเส้นแล้วกันนะคะ จะได้รู้ว่าเป็นอย่างไรนะคะ A เขาบอกว่าวิ่งเร็วกว่า B อ่ะ คุณครูก็วาดมาประมาณนี้ ถ้าวิ่งเร็วกว่าแสดงว่าตัว B ก็จะต้องช้ากว่า ใช่ไหมคะ อ่ะ ทีนี้เราก็มาดูเงื่อนไขนะ A วิ่งเร็วกว่า B A วิ่งเร็วกว่า B ถูกไหมคะ อ่ะ โอเค อันนี้ผ่านไปนะคะ ต่อมามาดูในเงื่อนไขต่อนะคะ บอกว่า D วิ่งช้ากว่า B เราก็มาดูที่ B แล้วก็ D นะคะ เขาบอกว่า D วิ่งช้ากว่า D วิ่งช้ากว่า เพราะฉะนั้น D ก็ช้ากว่า B เห็นไหมคะ เปรียบเทียบ A อ่า B กับ D นะคะ ต่อมาอีกหนึ่งเงื่อนไขค่ะ บอกว่า A วิ่งช้ากว่า C นะคะ นักเรียนก็มาดูที่ A แล้วก็ C ค่ะ อ่า A ช้ากว่า C A ช้ากว่า C แสดงว่า C ก็ต้องเร็วกว่า A ถูกไหมคะ อ่า ทีนี้เราก็จะได้แล้ว จากรูปนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าคนที่วิ่งได้เร็วที่สุดนะคะ เป็นลำดับแรกก็คือ C ใช่ไหมคะ ต่อมาคนที่วิ่งเร็วลำดับที่สองก็คือ A ลำดับที่สามก็คือ B และลำดับสุดท้ายก็คือ D นั่นเองค่ะ ทีนี้เราก็มาดูว่าเขาถามว่าอะไร คนที่วิ่งเร็วที่สุดคือใครนะคะ คำตอบก็คือ C นั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ คนที่วิ่งได้ช้าที่สุดก็คือใครคะนักเรียน ใช่ค่ะ คำตอบก็คือ D นั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ เราก็มาดูในข้อที่สองกันบ้างนะคะนักเรียน ข้อที่สองนะคะ มีเงื่อนไขอยู่ A วิ่งเร็วกว่า B D วิ่งเร็วกว่า C และ D วิ่งเร็วกว่า A ค่ะ คุณครูก็จะเขียนเหมือนเดิมนะคะ แนวคิดก็คือมี A มี B มี C แล้วก็มี D เหมือนเดิมนะคะ เราก็มาดูทีละเงื่อนไขนะคะ A วิ่งเร็วกว่า B นักเรียนก็มาเทียบ A กับ B นะคะ บอกว่า A วิ่งเร็วกว่า เพราะฉะนั้น A วิ่งเร็วกว่า คุณครูก็จะวาดให้ไกลกว่านิดนึง อ่า อันนี้คือ A เร็วกว่า B นะคะ ต่อมา D วิ่งเร็วกว่า C แต่ตอนนี้เรายังไม่รู้เลยนะคะ คุณครูขอข้ามอันนี้ก่อนเนาะ แล้วคุณครูจะมาดูตัวนี้ก่อน D วิ่งเร็วกว่า A เราก็มาดูที่ D แล้วก็ A ค่ะ เงื่อนไขบอกว่า D เร็วกว่า A D เร็วกว่า A แสดงว่า D นะคะ จะต้องสูงกว่า A แน่นอน เร็วกว่า A แน่นอนนะคะ ต่อมาเราก็ย้อนกลับมาดูหัวข้อที่ครูข้ามไปเงื่อนไขนี้นะคะ D วิ่งเร็วกว่า C D นะคะ วิ่งเร็วกว่า C D วิ่งเร็วกว่า C แล้วเราก็ไม่รู้ว่า C อยู่แค่ไหนนะคะอ่ะประมาณนี้แล้วกัน คนที่วิ่งได้เร็วที่สุดคือใครนะคะ เราก็ได้คำตอบแล้ว ตอนนี้คนที่วิ่งเร็วที่สุดก็คือ D นะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็เขียนคำตอบได้เลยว่าคนที่วิ่งเร็วที่สุดก็คือ D นั่นเองค่ะ